สามอันดับ killer สุดเทพที่คนเล่นน้อยเพราะว่ามันไม่เท่ อันดับที่ สาม The Artist มีอัตราการหยิบอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น killer ที่มีพลังในการโจมตีระยะไกลแทบจะที่สุดในเกมแล้ว แถมระยะใกล้ก็เป็นการดักจุดวนที่โคตรเก่งใครที่เจอตัวนี้จะฝืนวนหรือวิ่งฉีกก็คือมีค่าเท่ากัน อันดับที่ สอง The Hag มีอัตราการหยิบอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์โดยตัวละครนี้มี skill ในการ warp ไปที่กับดัก ถ้าเซอร์เดินเฉียดจุดที่เราวางไว้ ที่มัน warp ไกลแบบไกลมาก ยิ่งถ้าใครเจอตัวละครนี้ แล้วโดนลากไปแขวนห้องใต้ดิน ก็เป็นอันรู้กันว่าคนคนนั้นได้ลงหลุมไปแล้วครึ่งตัวเพราะมันช่วยยากมากทำให้ The Hag เนี่ยเป็น killer ที่คุมโซนโหดเป็นอันดับต้นๆของเกมเลย อันดับที่ หนึ่ง The Twin แฝดนรกมีอัตราการหยิบอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดในเกมแล้ว โดยตัวนี้มี skill ในการสลับตัวไปมาระหว่างตัวชาร์ลอตกับวิกเตอร์ โดยตัววิกเตอร์เนี่ยมันวิ่งไวชิบหาย และแถมไม่มีเสียงหัวใจอีกด้วย และการโจมตีของตัววิกเตอร์เนี่ยจะเป็นการกระโดดเกาะเพื่อทำ damage แถมคนที่โดนเกาะหลังก็จะทำอะไรไม่ได้เลย ทั้งการปั่นไฟฮิวเพื่อนหรือฮิวตัวเอง